ก็เหมือนเดิมค่ะ เรียกว่า มาในช่วงเช้าเช้า เข้าสวน วันนี้ก็จะมากำจัดวัชพืชเหมือนเดิมค่ะ เอาไปกำซอกกำวา บริหารงานให้เป็น ไม่ต้องไปฟังไม่ต้องไปหีบเจ้า ค่อยๆเนี้ยไป ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละนิดค่ะ เหมือนกุ่งโลมเนาะกุ่งโลมเป็นก็สร้างวันเดียวก็มันจีจะเซ็ต เป็นก็ค่อยๆสร้างกันไปเยอะค่ะ เก็บเกี่ยวความสุขระหว่างทาง สุขพ่องทุกพ่อง ปะปนกันไป ถ้าเรากำจัดเขาตั้งแต่เนิ่นๆมาปล่อยให้เขาเป็นคุ้มเป็นเคียใหญ่ๆเนี่ยเจ้า มันก็จะ กำจัดง่ายแล้วก็ ไวค่ะ แต่ให้มันเป็นปลาเป็นโคเป็นเหล้า เนาะเจ้าเนาะ มันบิดจังใดอะบัดเดี๋ยวนี้บ่เข้าใจ จังใดมันบิด เข้าก็บิด โอเคค่ะ เหนื่อยเนาะเจ้าเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่บ้านค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งชม นั่งฟัง นั่งพูดกันสักแป๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยไปหนึ่งกรุ๊ป อากาศดีๆ นะคะเพื่อนๆ อากาศดีเนาะ นี่แหละเจ้า ก๋านทำเกษตรผสมผสานเนาะ เฮาก็ต้องมีก๋านวางแผน แล้วเฮาทำคนเดียวเนาะ แรงงานเฮาบ่มี แรงงานเฮามี แต่ว่าแรงงานเฮาอายุเยอะแล้ว ป้อแม่เขาก็จะจ้วยเฮาก็แค่ตอบๆ แตบๆ จะมาหื้อเปิ้นเยียะอย่างก๋านหนักๆ อย่างอี้เปิ้นก็ทำบ่ไหวแล้วแหละ แล้วเฮาก็มีญาติปี้น้องเนาะ แต่ว่าญาติปี้น้องเขาก็ ทุกคนเขาก็มีงานทำ ทุกคนเขาก็มีภาระหน้าที่ของเขา เฮาบ่มีภาระหน้าที่ น้องก็ดีอย่างนึ่งเจ้าตี้บ่มีภาระเนาะ บ่มีลูก บ่มีผัว ก็เลยทำได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าถ้ามีลูกมีผัว ก็คงเยียะจาอี้บ่ได้เนาะเจ้าเนาะ ก็อย่างนั้นละค่ะ คนเฮาบริบทของครอบครัว บริบทของชีวิตของแต่ละคนมันบ่เหมือนกั๋น นั่นละเจ้า ก๋านทำเกษตรมันเฮ่งมันฮีบบ่ใจ้ได้นะเจ้า มันก็ก้อยๆ ทำไป บ่ใจ้ว่าปลูกกล้วยวันนี้มันจะแตงปี๋หื้อเฮาเลย วันพูกวันฮือเลย มันก็บ่แม่นเนาะเจ้า เฮาก็ต้องมีก๋านดูแลรักษาเนาะ พรวนดินใส่ปุ๋ยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยละเจ้า ก๋านทำเกษตรเนาะ ยิ่งมาทำเกษตรผสมผสาน แล้วก็ทำเกษตรแบบบ่ใจ๊สารเคมี ทำเกษตรแบบใช้สารชีวภาพอี้นะเจ้า เป๋นเกษตรแบบบ่มีต้นทุนเนาะ บ่มีแรงงาน แล้วก็เรื่องสุดท้ายนี่ก็คือห้าสิ่งตี้เฮา ก่อนตี้เฮาจะมาทำเกษตรเนาะ เฮาก็ต้องฮู้ก่อนว่าเฮามีเวลาก่อ มีความรู้ก่อ มีแรงงานก่อ หรือมีแรง มีเวลา มีแรงงาน มีเวลา มีความรู้ มีแรงงาน แล้วก็มีเงินทุน สิ่งสุดท้ายนี่ก็พื้นที่ค่ะ น้องหื้อพื้นที่เนอะเจ้า เป๋นพื้นที่สุดท้าย เป๋นข้อสุดท้ายของน้อง เพราะว่าน้องเริ่มจากหน้าบ้าน หน้าบ้านข้างล่างเจ้า พื้นสไตล์เล็กๆ น้อยๆ น่ารักน่ารัก หน้าบ้านน้อยๆ หน้าบ้าน ก่อนตี้จะเป๋นร้านเสริมสวยหั้นนะเจ้า เนาะ ต่อเฮา เนี่ย เฮาก็ปลูกในกระถาง ในวงล้อ ในกระป๊อกกระแป๋งตี้มันผุมันแตก เฮาก็เอามาเจาะฮูเจาะเฮอ เฮาลองผสมดินก่อน เฮาลองปลูกพืชก่อน เฮาลองปลูกผักก่อน เฮาลองก่อนนะเจ้าว่าเฮามีเวลาตี้จะดูแลเปิ้นก่อ เฮามี เปิ้นเฮาว่าเฮามี <coughs> ความรู้ตี้จะดูแลเปิ้นรอดก่ออี้เนาะ พอเปิ้นรอดแล้ว เฮาจะเอาไปจำหน่ายอย่างใด เอาไปขายอย่างใดอี้นะเจ้า หรือว่ามัน อย่างตี้น้องว่ามันล้นตลาด เฮาจะเอามาแปรรูปอย่างใด แล้วเฮาจะทำผลิตภัณฑ์ เฮาจะเอาไปขายตี้ไหนอี้เนาะ มันก็คือระดับไประดับ เวลา ความรู้ แรงงาน แล้วก็เงินทุน สุดท้ายนี่น้องว่าหื้อพื้นที่เจ้า เฮาบ่าเดี่ยวนี้นะ ถ้ากลับมาอยู่ชนบทอะ คนชนบทอะ แต๊ๆ เปิ้นมีตี้มีนา มีตี้มีตางเยอะ แต่เปิ้นเฒ่าเปิ้นแก่แล้วเปิ้นบ่มีความรู้เนาะ บ่าเดี่ยวเฮาก็ไปขอเจ้าเปิ้นก่อนก็ได้เจ้า อย่างเจ้าเยียะนา อย่างเยียะกะ เฮาก็ไปแบ่งผ่าแบ่งเกิ่ง เฮาก็ได้ เปิ้นก็ได้สลีปไปหยังไป เฮาก็แล้วแต่ตกลงเนาะ อย่างเฮาจะปลูกผักปลูกไม้กะ เฮาก็เริ่มจากหัวไร่ป๋ายนาก็ได้ค่ะ ขอบคันนา หัวไร่ป๋ายนา ตี้มัน บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นจะทำคันนาใหญ่ขึ้นหน้อยนึ่งเนาะเจ้า เพื่อที่จะทำก๋านปลูกผักปลูกไม้ หรือว่าทำก๋านเกษตรอย่างเงี้ยเนาะ เฮาก็ประมาณนี้ค่ะ น้องว่าความรู้นะ สุดท้ายก็คือพื้นที่ค่ะ เฮาสามารถที่จะเจ้าเปิ้น หรือว่าทำต๋ามหัวไร่ป๋ายนาของเฮาเนี่ยเจ้า ทำเล็กๆ ก่อน ค่อยๆ ขยาย ขยับขยาย พอเฮาฮู้ ก๋านดูแล เฮาฮู้ตลาด เฮาฮู้หยังแล้ว เฮาก็ค่อยๆ ขยับขยายสะสมเงินไปเพื่อที่จะไปทำตี้มันใหญ่ขึ้นเนาะ มันสูง มันปริมาณเยอะขึ้นอี้นะเจ้าเนาะ ประมาณนี้ค่ะเนาะเจ้าเนาะ ก๋านกลับมาอยู่ ก๋านกลับมาทำเกษตร เฮาก็ต้องมีห้าอย่างเจ้า หนึ่ง ความรู้ เอ้ย หนึ่งของน้อง ของตั๋วน้องนะ ก็คือเวลาเนาะ สอง นี่น้องจะหื้อความรู้ สาม น้องก็จะหื้อแรงงาน สี่ เงินทุน ห้า อย่างสุดท้ายนี่ก็คือพื้นที่ค่ะ หรือสถานที่นั่นเอง ขอบคุณเจ้า หรืออีกอย่างนึ่ง เฮาอาจจะไปอยู่กับกลุ่มวิสาหกิจเขาก็ได้ค่ะ ถ้าเฮาบ่มีพื้นที่ เฮาก็รวมตั๋วกั๋นเนาะ สร้างตั้งเป๋นกลุ่มวิสาหกิจขึ้นมานะเจ้าเนาะ เจ็ดรายค่ะ เจ็ดครัวเรือนก็ได้ตั้งในพื้นที่ของกลุ่มวิสาหกิจ เพราะว่าต๋อนนี้เขาสนับสนุนหื้อทำเกษตรแปลงใหญ่เจ้าเนาะ ภาครัฐเขาก็จะมาทำแบบเกษตรคนเดียวอย่างเงี้ย เปิ้นก็จะบ่ค่อยจะนำส่ง <laughs> บ่ค่อยจะนำส่ง บ่ค่อยจะนำพาเต้าใดเจ้า แต่ถ้าเฮารวมกลุ่มกั๋นเนี่ย เปิ้นจะนำพา เปิ้นก็จะมีงบ มีงบประมาณมาหื้ออย่างเงี้ยเจ้าเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย 再见 感恩 谢谢你 ขอบใจ๋ เกษตรไม่ได้ง่ายและก็ไม่ได้ยาก ถ้าหนิงทำ ทุกคนก็ต้องทำได้แหละเนาะ สวัสดีค่ะ อ๋อ อย่าลืมนะคะ สามคำค่ะ สวัสดี ขอบคุณ ขอโทษ สามคำเนี้ยใช้ได้ทุกสถานที่และทุกสถานการณ์นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ บาย